สวัสดีครับ ผมบาสวันนี้เราจะไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์กัน BAS The You
จะไปรอบ้านแคทหรือว่ายังไง ได้ถ่ายเลย
Nope.
ทำยังไงคะ ขอบคุณครับด้วยลูก
ลงได้ไหมนี่แม่
ไป ไปนั่งรอพักดูอาการก่อนนะคะ
ไม่เจ็บเหมือนที่ผมคิด
โอเค นั่งรอพักดูอาการก่อนนะ
ไม่เจ็บเลยนะ
เจ็บไหม
ไม่นะ กี่โมงแล้วแม่ตอนนี้ครับ
บ่ายโมงครึ่ง
จะต้องกลับบ้านเวลานี้
วันนี้นะคะ วันนัดของหนูจะเป็นวันที่ 27 นะลูกนะ ครับผม ถ้าเกิดว่ามีอาการผิดปกติ ตามข้างล่างนี้ให้รีบมาพบแพทย์เลยนะคะ งดออกกำลังกายนะคะเป็นเวลา7 วันนะลูกนะไม่ยกของหนักนะคะไม่ออกแรงเยอะนะลูกนะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ วันที่ 27 ให้ถือใบนัดใบนี้มาด้วยเนาะ
นะครับ
อาการไข้ปวดบวมแดงนะคะเป็นผลข้างเคียงของวัคซีนถ้ากลับบ้านไปน้องมีไข้นะกินยาพาราเซตามอลได้นะคะ เรียบร้อยครับลูก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ข้าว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  เอาอะไรอีกบอกไปเลยขนมก่อนขนมด้วยครับตอนนี้ 3:26ผมได้กลับมาถึงบ้านแล้ว แล้วก็หลังฉีดนะผมมีอาการหิวข้าวมากๆเลย ผมก็เลยจัด ข้าวไก่กระเทียมไปกล่องนึงแล้วก็แวะเซเว่น ตอนนี้ยังไม่มีอาการอะไรเลยครับก็ หิว แล้วก็มี ปวดหัวนิดนึง เดี๋ยวเวลามีอาการอะไรเพิ่มเดี๋ยวผมจะ บอกนะครับผม แล้วก็ถ้าแบบมีอะไรเกิดขึ้นผมจะอัปเดตให้ดู อะไรมา ว้าว โอเคครับผม เมื่อกี้มีพัสดุมาส่งนะ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นไฟที่อาผมส่งมาให้นะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันก่อน แม่ขอมีดหน่อย ตอนนี้อยู่กับคุณแม่นะคะคือแม่ไปรับมาให้เพราะว่าผมเพิ่งไปฉีดวัคซีนมานะผมไม่กล้าออกไป แกะมืออยู่ดีนี่แหละครับ ว้าว
ไปแล้ว
อ้าวไม่ต้องแกะแล้วเอาได้แล้วดีกว่า ใหญ่กว่าที่คิดมาก
อะไรอ่ะ จะเล่นปูอีด
เดี๋ยวไม่ได้มันไม่ใช่
อัน นี้ปูอีด
มันไม่ใช่ป๊อกกี้เฮดเดี๋ยวพี่เอาให้นะเอาไหมล่ะ ว้าวเฮ้ยอันใหญ่กว่าที่คิดครับทุกคน
นี่ใส่
แม่ช่วยหน่อย
แม่ครับดูปูอีดปูอีด
กล่องขนาดนี้ผมว่ามันต้องประกอบแน่เลย อ๋อจริงด้วยครับมันต้องประกอบงั้นเดี๋ยวผมไปประกอบกันนะครับทุกคน มา 2 1 ตอนนี้ผมเห่อไฟใหม่นะ ตอนนี้ผมจะมาอัปเดตอาการของผมนะครับ ก็ มันยังไม่มีอาการอะไรเนาะ ไม่มีอาการไข้หรือว่าไม่มีอาการปวดหัว ปวดแขน ปวดร่างกายอะไรเลยนะ
จับเจ็บ
มันจะไม่มีอาการอะไรนะ เดี๋ยวไปนึงเสียงมันเบาไปผมเพิ่มไปนึง
โยตับ
อ่ะเราจะไม่มีอาการอะไรเนี่ยเหมือนแผลอันเนี้ยที่ผมฉีดมาใหม่ ก็ยังไม่ปวดอะไรนะ หรือว่าผมร่างกายผมแข็งแรง เดี๋ยวตอน6 โมงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอาการให้ดูอีกรอบนะครับทุกคน
ดีเสียง
เอ้ยเดี๋ยวขออวดนี้นิดนึง ผมจะเปลี่ยนสีทุกคนดูนะ
น้ำครับ
ส้มอ่อน
โอ้
กล้องเกือบหล่น มันอ่อนไปเดี๋ยวแป๊บนึงผมปรับก่อน สีส้มอ่อน สีส้มเข้ม สีขาว
ที่เขา
ไฟนี้มีประโยชน์มากเลยนะ อันนี้อามส่งมาให้สั่งมาให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ บอกเลยว่าอานี้ใจดีมาก ส่งไฟมาให้ผมเลย เดี๋ยวเปลี่ยนสีใหม่ เอ้ยคนถือไฟปี 2021 ตอนนี้เป็นเวลา 6:27 น.ตอนนี้ มาอัปเดตอาการเริ่มมีอาการปวดแขน ข้างที่ฉีดมา ก็ยังไม่มีอาการไข้หรืออะไรเลย ก็มีแค่ปวดแขนเฉยๆ ก็6 โมงก็มีแค่นี้แหละครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 6:59 ผมตื่นมาก็รู้สึกเลยว่า ผมปวดแขนมาก ปวดแบบมากๆเลยค่ะที่ฉีดมานะครับนี่ คือแบบปวดแบบโอ้ย ไม่รู้จะปวดยังไงแล้วอะ ปวดเหมือนตอนที่ยกเวทแบบหนักๆวันแรกอะยกไปถึง100 ครั้งอย่างเงี้ยแล้วกลับมาแบบ วันต่อมาเนี่ยไม่มีแรงอะปวดแขนทั้งวันอะมันจะเป็นอย่างนั้นเลย ก็ต้องหาอะไรกินรองท้องไปก่อนครับตอนเช้า ผมก็เลยว่าจะกินซีเรียลสักหน่อย แกะยังไงวะเนี่ย อันนี้นี่ เขาไม่เป็นสปอนเซอร์ต้องหันด้านนี้ ไม่มีแรงอะวันนี้ถือว่าตอนถึงคือไม่มีแรงเลยอะ ก็ กินซีเรียลครับแม่ ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะกินซีเรียลไปก่อนแล้ว ถ้ามีอาการอะไรเดี๋ยวผมก็จะมา เล่าอาการให้ฟังอีกนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรง ตอนนี้อาการปวดแขนของผมก็เริ่มลดลงขึ้นเรื่อยๆนะครับเฮ้ยลดลงเรื่อยๆ แต่ว่าความหิวยังเท่าเดิม ตั้งแต่ผมฉีดยาเสร็จนี่ผมมีอาการหิวมากกว่าเดิมแบบหิวมากๆเลยครับ แบบเพิ่งกินไม่ผ่านไปที30 นาทีเงี้ยหิวอีกแล้วอ่ะ ก็ อาการตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอาการในคลิปหน้าเพราะว่าคลิปนี้ยาวแล้วครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับ งั้น เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป นี่